สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องการดูแลตนเองหลังเกิดกล้ามเนื้อหัวใจตายเฉียบพลันขณะอยู่ที่โรงพยาบาลและเมื่อกลับไปอยู่บ้านค่ะ ทุกคนทราบไหมคะว่าเมื่อเป็นโรคกล้ามเนื้อหัวใจตายเฉียบพลันควรปฏิบัติตนอย่างไร ดิฉันจะมาแนะนำวิธีการปฏิบัติตนค่ะ หนึ่ง สามารถทำกิจวัตรประจำวันต่างๆและปรับกิจกรรมการออกแรงเองอย่างช้าๆทีละน้อยจนกระทั่งมากขึ้นเรื่อยๆได้โดยไม่ควรออกแรงครั้งละมากๆเช่น อาบน้ำควรใช้ฝักบัว เดินตามคำแนะนำไม่หักโหมถ้ารู้สึกมีอาการเหนื่อยหรือเจ็บหน้าอกควรหยุดพัก สอง ควบคุมปัญหาสุขภาพที่เป็นปัจจัยเสี่ยงสูงของโรคหัวใจได้แก่ ลดและควบคุมภาวะน้ำหนักเกินและโรคอ้วน ควบคุมโรคความดันโลหิตสูงความดันโลหิตไม่ควรเกิน หนึ่งร้อยสี่สิบ เก้าสิบ มิลลิเมตรประหลอด ควบคุมโรคเบาหวาน โดยควบคุมระดับน้ำตาลให้อยู่ในระดับที่ปกติ ควบคุมภาวะไขมันในเลือดที่สูงให้อยู่ในระดับที่ปกติ สาม เปลี่ยนพฤติกรรมในการรับประทานอาหารให้เหมาะสม หลีกเลี่ยงอาหารประเภทไขมันสูงและไขมันอิ่มตัว เช่นอาหารทอดอาหารผัดไข่แดงเป็นต้น หลีกเลี่ยงอาหารที่มีคาร์โบไฮเดรตสูงเช่นข้าวไม่ขัดสีเผือก เป็นต้น หลีกเลี่ยงคาร์โบไฮเดรตแปรรูปเช่นแป้งชนิดต่างๆที่มาปรุงเป็นอาหาร หลีกเลี่ยงผลไม้ที่มีน้ำตาลสูง เช่นทุเรียนเงาะขนุนลำไยควรเลือกรับประทานผลไม้ที่ให้พลังงานไม่สูง เช่นมะละกอส้มฝรั่งเป็นต้น ควรรับประทานอาหารที่มีรสชาติจืด หลีกเลี่ยงอาหารที่มีเกลือ โซเดียมมาก ได้แก่ น้ำปลา เครื่องปรุงรสต่างๆกะปิกุ้งแห้งชูรสเป็นต้น ควรรับประทานอาหารที่มีโพแทสเซียมสูง เช่นกล้วยส้มลูกเกดเป็นต้น ควรรับประทานอาหารที่มีแคลเซียมสูง เช่นนมปลาเป็นต้น หลีกเลี่ยงเครื่องดื่มที่มีสารกระตุ้นเพิ่มอัตราการเต้นของหัวใจเพิ่มความดันโลหิตได้แก่ สารจำพวกคาเฟอีนเช่น น้ำอัดลมกาแฟชาเป็นต้น หลีกเลี่ยงสุราและเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ สามารถกลับไปทำงานหรือดำเนินชีวิตตามปกติได้หลังออกจากโรงพยาบาลประมาณ สี่ถึงแปด สัปดาห์ สามารถมีกิจกรรมเพศสัมพันธ์ได้หลังออกจากโรงพยาบาล หกถึงแปด สัปดาห์ หาเวลาว่างพักผ่อนช่วงกลางวันนอน หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงต่อวันและช่วงกลางคืนควรนอนหลับอย่างน้อย หกถึงแปด ชั่วโมง ดูแลให้มีการขับถ่ายอุจจาระทุกวันด้วยการรับประทานอาหารที่มีไฟเบอร์ได้แก่ผักผลไม้ แต่ถ้ายังคงท้องผูกควรปรึกษาแพทย์หรือพยาบาลเพื่อให้ยาระบาย ให้หลีกเลี่ยงการออกแรงเบ่งถ่ายอุจจาระหรือปัสสาวะ เพราะอาจมีอันตรายต่อหัวใจโดยอาจเกิดหัวใจเต้นผิดจังหวะหรือเกิดหัวใจวายเฉียบพลันได้ หากเกิดความรู้สึกกลัววิตกกังวลอารมณ์โกรธหรือซึมเศร้าอาจเกิดขึ้นควรซักถาม ปรึกษาหรือระบายความรู้สึกกับแพทย์หรือพยาบาลหรือหาทางผ่อนคลายด้วยการฟังเพลงดูทีวีหรือทำสมาธิ เรียนรู้เกี่ยวกับการรับประทานยาการสังเกตผลข้างเคียงของยาไม่ควรหยุดหรือปรับขนาดของยาด้วยตนเอง เรียนรู้วิธีการใช้ยาใต้ลิ้นหรือยาชนิดสเปรย์พ่นที่มีประสิทธิภาพ เมื่อเกิดอาการเจ็บแน่นหน้าอก ยาดังกล่าวได้แก่ยาไอซอดิล มาตรวจและพบแพทย์ตามนัดทุกครั้งอย่างสม่ำเสมอ วิธีการใช้ยาอมไอซอดิล อมยาไอซอดิลครั้งละหนึ่งเม็ด อมซ้ำในอีกห้านาที หากอาการแน่นหน้าอกไม่ลดลงหรืออาการรุนแรงมากขึ้นให้รีบไปโรงพยาบาล หากมีอาการกำเริบที่รุนแรงคือแน่นหน้าอกอย่างรุนแรงติดต่อกันนานกว่า ยี่สิบ นาทีเหนื่อยหอบมาก หายใจไม่ออกหน้ามืด ให้รีบไปโรงพยาบาลทันที ไม่ควรยืนขณะอมยาใต้ลิ้น เพราะจะทำให้หน้ามืดเป็นลม หลังอมยาควรนั่งพักหรือนอนและค่อยๆเปลี่ยนอิริยาบถ ควรเปลี่ยนยาอมใต้ลิ้นไอซอดิลใหม่ ทุกสามเดือนหรือเมื่อยาเสื่อมประสิทธิภาพ จดบันทึกวันเวลาที่ใช้ยาใต้ลิ้นและบอกแพทย์ทราบเมื่อมาตรวจ เพื่อแพทย์จะได้ปรับแผนการรักษาได้ถูกต้อง อาการผิดปกติที่ควรรีบไปโรงพยาบาล หนึ่ง เหนื่อยง่าย สอง อาการไอบ่อยหรือนอนราบไม่ได้ สาม เจ็บแน่นหน้าอกใจสั่นหน้ามืด สี่ ชีพจรขณะนอนพักเร็วกว่า หนึ่งร้อย ครั้งต่อนาที ห้า หลังจากนอนหลับแล้วต้องลุกตื่นเนื่องจากรู้สึกแน่นหน้าอก หก น้ำหนักตัวเพิ่มขึ้น หนึ่ง กิโลกรัมภายใน หนึ่ง วันหรือมากกว่า สองถึงสาม กิโลกรัมต่อสัปดาห์ เจ็ด บวมตามแขนขาท้อง เท้า แปด เวียนศีรษะ อ่อนเพลีย เป็นยังไงกันบ้างคะ วิธีการปฏิบัติตนที่ดิฉันได้แนะนำไปข้างต้น หวังว่าทุกคนจะได้ความรู้เพิ่มเติมและสามารถนำไปปฏิบัติได้อย่างถูกต้องนะคะ วันนี้ดิฉันขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ